แล้วสร้างให้มันอยู่ได้ดีขึ้น ดีไซน์ให้มันเหมาะสมขึ้น แล้วก็อาจจะติดแอร์ให้เลยทุกทุกทุกห้องอยากมีแอร์อยู่แล้วถูกป่ะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วแอร์ก็ชาร์จแอร์ไปด้วยถูกไหมก็ชาร์จให้มันจบไปเลยตู้เสื้อผ้ามีให้หมด แล้ววิธีการใช้ space ที่ดีโต๊ะพับออกมาได้กินข้าวได้ แล้วก็พื้นที่ส่วนกลางก็เป็นพื้นที่ที่มาอยู่มาอยู่ร่วมกัน ถ้าเกิดทุบตึกไปแล้วต้นไม้ไม่ต้องรื้อคุณต้องคุณต้องทำกระบะขึ้นมา
ครับ
เอาดินโปะเข้าไปปลูกต้นไม้ที่มันเลี้ยงดูง่ายให้มีความเป็นสีเขียวบ้างแล้วก็เรื่องโลกร้อนเรื่องอะไรพวกนี้เราต้องเราต้องเป็นคนสมัยใหม่เราต้องมีการแยกขยะให้ชัดเจน
ครับ ครับผม
เดี๋ยวมาดูใหม่แล้วกันเดี๋ยวผมจะสร้างนี่ให้เร็วๆสามตึกเนี่ยสร้างให้เร็วๆแล้วกัน
ได้ครับ ครับผมครับผม
แต่คุณก็ให้มันแฟร์กับกับการที่คนที่ไม่ใช่ว่าให้แต่ผู้ใหญ่มาอยู่บนตึกใหม่นะ
ไม่ครับ
คุณคุณต้องดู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 แลตัวนี้ให้มันแฟร์ นี่กี่ห้องนอนเนี่ยนี่ขออนุญาต นี่อันนี้อันนี้ห้องนอนใช่ไหม
ห้องนอนค่ะ
ห้องครัวนี่ใหญ่มาก
ห้องครัว
อันนี้ถือว่าใหญ่มาก ครึ่งหนึ่งของชั้นล่างเนี่ยคุณสามารถเป็นศูนย์สันทนาการได้หมดเลย ติด ไวไฟ ได้ด้วยอะไรได้ด้วยคอมพิวเตอร์ได้ด้วยอะไรด้วยเผื่อคนมา มีห้องศิลปะมีจะมีห้องยิมสักหน่อยก็ได้นะ ไม่มีปัญหา